สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว เอฟ ซีทุกคนครับพี่น้อง
อย่าเฮ็ด
โอ้มีเสียงรบกวนแล้วนะครับเพราะว่ามีตัวน้อยไปนำ มือนี้ครับเขยลาวสิพา เมีย กลับบ้านครับ
บ้าน
เมืองคำเกิดไปแล้วครับ เดี๋ยว เดินทางกันเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปว่าเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งครับอยู่ฝั่งนั้นมีอย่างนี้อย่างผมสิถ่ายเป็นซอสเป็นซอสให้นะครับ เดี๋ยวเดินทางนะครับตอนนี้ ไปครับเดินทางช่วงสงกรานต์ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาพี่น้องข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนะครับ คลิป คลิปก่อน ที่ข้ามลาวนะครับผมข้ามบักนะครับหรือว่าแพขนาดยนต์ แต่คลิปนี้ผมจะ ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนะครับ นครพนมท่าแขกนะครับพี่น้อง การเดินทางของผมจะเป็นไปไดก็ติดตามชมเอาครับพี่น้อง เดี๋ยวเดินทางไปเลยครับพี่น้อง ตอนนี้หากระฮอดไซยพรนะครับ นะครับเดินทางครับ
อื้อทำไมจ้าทำไมอื้อทำไมจ้าทำไมอื้อทำไมจ้าทำไม
นี่ครับพี่น้องครับโอ้กระจกรถผมมันแตกเห็นไหมครับปากกระดิ่งครับนี่ ถ้าไปข้ามบักมันเคยมีคลิปที่ผมถ่ายมาอยู่ครับ ที่ผมซีจากปากกระดิ่งมาจะเป็นบุค้าแต่ว่าอันนี้ผม มาทางหมู่ค้านี่ครับจะเป็นปากกระดิ่งนี่ครับพี่น้อง มือผมขับรถนะครับผม ผมสามารถซูมเข้ามาได้นะนะ น่าจะเป็นปากกระดิ่งครับที่ กล้องผมไป มานี่ก็จะเป็นหมู่ค้านะครับนี่ป้าย ที่ทำการ หมู่ค้านะครับสภ.เมืองหมู่ค้าสภ.หมู่ค้านะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะ จัดสถานที่ให้นางเอกผมนอนก่อนครับ พี่น้อง ระหว่างทางกะลงแวะซื้อหมากแต่งลายครับพี่น้อง เดี๋ยวโอ้ ฮอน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  โอ้ตัวนี้สุกแล้วเนาะ หมักแตงในขายจังไรครับ
คือกัน เออดูตา
ตัวน้อยๆคือกันบ่ครับ
อันนี้ออก ห้าบาท นี่เบา เอาที่สี่ห้าหรอ
โลละสามบาทครับพี่น้อง แตงลายยามนี่
โอ้ เดี๋ยวเรากันบ่ จ้ะ เอา เอาทุกคน เอาพวกกินมื้ออื่น มื้ออื่นมื้ออื่นคนละ อย่างด้วยเนาะ
ปลูกเองบ่ครับ
อ่า
โอ้ มันสิหมดยามมันเลยบ่
ใกล้เลย
อ๋อ นะครับแม่เต็มแต๋ว อ่านตื่นซับ
เอาเจ็ดแถม จ้า
ครับ
เดี๋ยวเอาตังค์เงินก่อน
ไปครับ นี่ครับพี่น้องครับข้างหน้าผมเห็นไหมครับ จะเป็น สะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่สามนะครับ นครพนมท่าแขกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปทำการ เฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์ข้ามนะครับ ในข้างหน้านะครับพี่น้อง ไปครับ มันต้องเลี้ยวขวามือนะครับเข้าไปเฮ็ดบัตร หรือว่าขี่ไปตามซ่องแล้วผมก็เคยมาแล้วก็อยากลืมลืมลงลงแล้วดนดนจังได้มาครับพี่น้อง นี่ครับสะพาน มิตรภาพไทยลาว แห่งที่สามนะครับ แต่ต้องได้เข้าไปนะผมว่า เออโอ้จะถ่ายย้อนแสง ท่าแขกนะครับพี่น้องสิบแปด คำมวนสิบแปด เดี๋ยว เอาบรู้เดี๋ยวผมจะไปถามข้าเจ้าคือกันครับผมกะ อืมห้ามอย่างเนาะป่านนี้เนาะ ก่อสร้าง ครับพี่น้องเห็นป้ายไหมครับผม ไปตามแล้วตัวอักษรนี่แหละครับผมก็ เพิ่งเคยข้ามจากนี้ไปครั้งแรกครับ แต่ว่าตอนข้ามมาแต่ลาวทางคุณก็เคยข้ามมาเที่ยวแรก แต่ยังบ่เคยข้ามไปจากฝั่ง ไทยไปหาลาวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ก็ผมมั่นใจคือกันเลย ต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเป็นเก้งๆก้างๆไปไหน <laughs> คือแบบตื่นเต้น เอาครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันครับ น้องครับเสียสองร้อยกว่าบาทครับพี่น้อง ตอนผมเป็นเอกสาร เป็นวนๆนะครับผมกันเลย นี่ครับออกมาจากกัน เราจะได้ ไปนี่ครับพี่น้อง นี่ครับผมจะเอาสมุดให้เพื่อน นะครับแล้ว คือเขาเอาใบยังหันให้ฮะ เขาใบสแกนในเขามีใบสแกนบ่ล่ะ เขาเอาใบอะไรล่ะให้ล่ะ
ตัวเองบ่มีเหรอ
ไม่รู้ บาโคดบาโคดตัวอะไรล่ะ
ก็หาเบิ่งดิ
อันนี้ ได้ไปเฮ็ดอีกหรอบาโคดอ๋อ
เอาคือสิเสียเงินนะ
โมโลว่ะ
เสียอีกค่าเก็บค่าธรรมเนียมผ่านสะพาน
อ๋อ รถยนต์จังมาฮะร้อยเดียว
โอ้เสียเป็นร้อยคนนี้จ้ะ
ห้าสิบบาท
ข้ามดาวไหม
ค่าธรรมเนียม
คุณข้ามดาวไหม
เออพ่อกำลังสิพาข้ามอยู่ดิ เสียค่าธรรมเนียม
คุณข้ามดาวไหม
อันนี้อ่านไปรถยนต์สมคนห้าสิบบาทโอ้ห้าสิบบาทจกออกมา
ไปโรงพยาบาลแล้วไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล ตอนไปโรงพยาบาล
โอ้คือเสียหลายตอนมาจังบ่ได้เสีย
เก่าแล้ว
เสียหลายจนเบิดเป็นพัน เสียผ่าน
ดีตัวเราเขาเราไม่ของไม่มีนัดอันเดียวใช่ไหม
สถานมีของบ่
แค่เล็กอันอยู่ตู้เล็กคือว่าร้อยเดียว วันนี้พ่อเจ้าของมาอีกเป็นสองร้อย
อันนั้นนี้ของเขาออกไปเสียภาษีตัวเขาออกจากไทย เขาจะ
จะได้ไปเสียอยู่ลาวอีกได้หนิเมืองนี้เนาะ
บ่ลาวบ่ได้เสีย
อ๋อ เอาอย่างอ๋อเสียค่าธรรมเนียมมาห้าสิบบาทห้าสิบแมน
ตามเขาตัวเอง เขาลูกเขาบ่ยื่นใบหยังให้บ่
เปลี่ยนได้ไปขาดไหม
เสียงเหรอ
ไปเลยนะ
คุณได้เสียงเหรอ
เสียงรถลูก
เสียงรถมันจะค้างแล้วโลกรถครับพี่น้องครับ เสียค่าธรรมเนียมห้าสิบบาทนะครับพี่น้อง เอาเก็บไว้นี่แหละเอกสาร เดี๋ยวไปเพื่อนให้ไปเปลี่ยนเลนอยู่กลางเลนครับพี่น้อง เด้อดำเนินเอ้ยพี่ทาเอ้ย อ่า เดี๋ยวพาลูกข้าม เมื่อยามบ้านครับ ยามบ้านไปเท่าครับนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนะครับ นครพนม ท่าแขกนะครับพี่น้อง ไปแล้วอย่างสวยงามนะครับพี่น้องมูย ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงครึ่งนะครับ สี่โมง ยี่สิบสองนาที ครับพี่น้อง อากาศ นี่ครับแม่น้ำโขงนะครับพี่น้อง โอ้ยข้ามเมืองท่าแขกมาเลยพี่น้อง นะครับ ครับพี่น้อง จะได้เข้าได้ข้ามมาอย่าง เรียบร้อยแล้วน่าจะ เปลี่ยนเลนบอกเหรอ เดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถก่อนนะครับพี่น้อง
ไปทางซ้ายหรือไปทางซ้าย
หึ
ทางไหน ไปทางขวา
นี่ลูกศรเขาซี่มันดิ น่าจะไปนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปไปท่าเบิ้งกันครับว่าจะได้เสียเงินจากบาท ยินดีต้อนรับเข้าสู่แขวงคำม่วนนะครับพี่น้องไป
จอดออกแล้ว
แล้ว
เล่นแล้วกิน
ยังเลยครับ เอกสาร ต้องเอาเอกสารตัวไหนไป จอดหรือเปล่า
ภาษีซื่อๆมั้งเอาเอาเงินไป
ผมรู้ว่าจังหวัดละ
ถ้ากลับไปเงินเก็บกันนะเงินเก็บให้เขา
ไม่ต้องพูดครับรถเป็นปะ
ฮะ
พูดคำรถเป็นมา
เปลี่ยน
เห็นว่าลงครับรถเป็นปะ
ไผ
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยยังน้อยอยู่เลยครับผมเห็น
ครับเป็นอยู่ ครับใหม่ นี่ พี่อาสายด้วย
หันดีให้อย่างนุ้ยน่ะ อีอย่างอีก แล้วเราบอก
เสียอีกร้อยหนึ่งอีก
อ๋อ
เออ
โอ้ปัญหาว่าบึงการเพลงว่าซะ
บอกแป้งให้ขับหัวตลอดนะ
นี่ก็เกือบละ ร้อยสองร้อยมันสี่ร้อยเลย สี่ร้อยกว่าบาทเลย
ห้าร้อยเนี่ยไปเสียทันที
ทันที
เรือจากบ้านอะไรเขาทอนมาแปดร้อยเลย
แต่ก่อนก็ให้ก็สองร้อยก็ได้ไปสองร้อยทีแรก
เรือท่านเรือเบิ่งเนาะ
เธอหนึ่งสองร้อย
เอาไว้ได้เอกสารนะลูก นี่ครับพี่น้องออกจากด่านละ ค่าใช้จ่ายก็ เสียประมาณเท่าไหร่ครับแม่
สี่ห้าร้อยคนนี้
หกร้อยนะครับ ฝั่งลาว ฝั่งไทยอีก นะครับเดินทางไปต่อ
แบบว่าบริหารมีออนไลน์
โอ้น้ำโขงนะครับพี่น้องเอ้ย จับกล้องโบราณครับแวบไปแล้วครับ นี่นะครับถนน อยู่ ประเทศสปปลาว อืม นี่ครับบรรยากาศ สงกรานต์ ฝั่งลาว แม่นี่บ่เขาออกมานะ บ่
เอ้ยข้างนี้ยังบ่แม่นที่อีแม่อันว่าว่าอันอันนั้นอันอันนี้
ปะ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 
โอ้ยห่านี่ก็เลย
โอ้ยมั่ม
โอ้โห ของขนมขนมเยอะแยะ
รถกระจีด่างมา โอ้ค่ำพอดีครับข้ามมากันเลย ก็เฮ็ดบัตร เฮ็ดเบอร์ครับ
เป็ดอยู่นั่นก็บ่ซื้อเอาซะเนาะ
นี่ครับถนนบ้านเมืองแถว ท่าแขก นี่เป็นเมืองท่าแขกนะครับพี่น้อง นี่ครับหมู่บ้าน โอ้นี่น่าจะเป็น อย่างกระบูรู้ครับนี่ อ่านว่ายังฮะ
น้อง น้องหยาอะไรไม่รู้
โอ้โห ขนาดคนลาวก็ยังรู้จัก
เอาภาษาอ่านได้เหรอ
นะครับข้างหน้านี่จะเป็นทางเข้าถ้ำป่าฝา ถ้าผมจำบ่ผิด
เหมือนราคากี่กิโล
แบ่งเรือไปแน่
ได้เลย
แบ่งเรือไปแน่ คุณก็อยากเครียดแบบนี้เลย
นี่ครับ ถ้ำป่าฝาเก้ากิโลครับ ถ้ำพระจันทร์ นี่แหละครับ ขั้นบกค่ำ ค่ำแล้วครับโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งมองพัก
น้ำข้าว
โอ้ยหลายซื้อเป้ตัวนั้นให้ลูกเจ็บแล้วกันแล้ว
นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศค่ำแล้ว
โอ้ย
เป็นผู้สลับซับซ้อนกันไปนะครับพี่น้อง
น้ำมันไปเลย
หยุดเว้าดูลูก หยุดเว้า
สี่จุดหกกิโล
โอ้สี่กิโล ความเร็วอะไร นี่ครับบรรยากาศ ทางมาถ้ำนางแอ่นนะครับเส้นทางจะจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ ภูเขาจะสลับซับซ้อนเรียงรายกันนะครับพี่น้อง ต้องขออภัยกับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับพี่น้อง เวลาอัดคลิปจะมีเสียงเล็กน้อยสองตัวนี่ครับ แทรกมาครับนี่ นะครับพี่น้องเห็นบ่ ผู้อยู่ภูลาวนะจะเป็นแบบเป็นผู้หินนะครับพี่น้อง ท่านผู้อยู่บ้านผมจะเป็นผู้ดินนะครับ นี่ครับบรรยากาศ การเดินทางของ เขยลาว โอ้ย เอาถ่ายให้กับพี่น้องที่เพิ่นยังบ่เคยข้ามมา ให้เพิ่นได้เบิ่งกันครับ บางคนก็มีเงินอยู่แต่บ่มีโอกาสบางคนก็มีโอกาสแต่ว่าบ่มีเงินนะครับ บางคนก็อยากข้ามมาแต่บ่มีใบพาสปอร์ตแต่ว่าเฮ็ดใบสามมือมาก็ได้นะครับพี่น้อง นี่ครับมาก็จะเห็นบรรยากาศแบบเย็นๆตาบรรยากาศเงียบสงบครับ อากาศก็จะดี อากาศบริสุทธิ์นะครับ
แป้งน้ำ
อ๋อครับพี่น้องเอ้ย
แป้ง
มีเสียงเล็กน้อยรบกวนเล็กน้อยนะครับ
อืมจะปิดอีก
อ่ะ เดี๋ยว
ครับแห้งมาได้นะ
ทางมันเป็นลุกลุกทางลุก เบื้องทางนะไม่ลุกก่อนที่ยกน้ำกันเลย
โอ้ยยกมือได้เลย
เขาบอกให้จอดกินดี
มันตัดดี
ๆยังขายมันอยู่กับพี่น้องนะ น้องเอ้ยคันสิกดถ่ายกะเสียงลูกวอลแทรกเดี๋ยว อย่าเพิ่งรำคาญเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศไปเอาครับ บรู้พ่อก็บรู้ลูก อืม นี่เด้อครับพี่น้องเอ้ย บางคนก็บ่เคยมากะ เบิ่งคลิปผมกะแชร์ให้ผมนะครับแชร์ให้ผู้อื่นได้เห็นนำกันนะครับนี่ ช่องแคบระหว่างผู้กับผู้มันจอดกันนะครับ ทางที่ไปถ้ำนางแอ่น สมัยนั้นมีพระเทพมา ผมเคยข้ามมาอยู่ครั้งหนึ่งครับ นะครับจะเป็นผู้แบบ เขาเอื้อนว่าแบบไหนปะมันจอดกันนะครับ มันจอดกันนะครับ ทางสิบห้ากลาง ครับบรรยากาศเย็น คืออากาศร้อนเขาเจ้าคือสิบร้อนแห้งนะครับเบิ่ง เพราะว่าอายผู้อายความเย็นออกมาจากผู้
แป้งหมกเบียเล่นหนัง
โอ้ยลูกเอ้ย
โอ้เล่นไปแม่
ให้ขึ้นเลยบอก
จ้านะแม่เออนะแม่ โรงงาน เอาคลิปนี้เป็นเบิ่งบรรยากาศครับ เส้นทางบ้านเพื่อนเมืองเพื่อนนะครับเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ ผู้พา รถลาเล่นกายไปมา เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่กดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าเพิ่งกดหนีนะครับ บรรยากาศช่วงนี้ตะเวนที่ตกดินแล้วนะครับเนี่ย ที่เข้าหกโมงแล้วครับเหลือสี่นาทีเหลือห้านาที โอ้เป็นหิน ครับเป็นภูหินครับ
ไม่อันนี้ บ้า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 
เอาเสร็จทีนี้ก็ได้แพ้แม่
แถวนี้จะรอบล้อมไปด้วยภูครับ
จังจังผู้ชาย
ข้างนี้ก็ภูครับ ข้างทางนี้ก็ภูครับ นอนวัดนี่บ่ มีวัดอยู่ครับเนี่ย
เหมือนนุ้ยตั้งใจขับรถได้มันผมมีรีสอร์ทนอนได้แถวนี้
ไปครับขับรถบรรยากาศบ้านเพื่อนยังมีอัน ฝุ่นอยู่นะครับพี่น้อง น่าจะใกล้ลง โอ้ย ลบเอาเดอร์หลุมไผ่หลุมมัน
รถมาปะนะ
นะครับพี่น้อง
ผู้ท้าไม่เป็นนักอะไรนะ
นี่ครับพี่น้องครับ
ผู้ท้าไม่
เดินทางมา
เออนะ
มืดพอดีครับบ่อยากขี่รถกลางคืนนะครับบ่สิ้นทาง เข้านอน รีสอร์ท กินข้าวกันนี่แหละครับกับข้าว ครับที่พักกันเลย อาจจะประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยว แจ้งหูแจ้งตาจะออกเดินทางต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนี้นะครับ เดี๋ยวเดินทางต่อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ตอนที่เราเดินทางไป บ้าน นางเอกเรานะครับนี่ บ้านอึ่งแม่ไข่นะครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง
คนนี้
สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากด้วยครับ